สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ วันนี้บีกับป๊าป่ามาซื้อของที่ซูเปอร์นะคะ เพื่อจะไปทำบาร์บีคิวในวันหยุดค่ะ มาที่ Big Leaf นะคะซูเปอร์ไกลบ้านหน่อยแต่ว่ามีเนื้อให้เลือกเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อข้าวโพดนะคะ เอาไปย่างค่ะ ปิ้งบาร์บีคิวค่ะ เดี๋ยวจะซื้อแบบเนื้อย่างอ่ะ เนื้อย่างแบบญี่ปุ่นค่ะ เอาไปย่างที่เตา เหมือนคนญี่ปุ่น สไตล์คนญี่ปุ่นหนึ่งอันค่ะ แล้วก็ซื้อแบบที่เป็นสเต็กนะคะ เอาไปหั่นเสียบไม้ค่ะ แบบนี้ อันนี้ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยตรงนี้จะเป็นเนื้อที่เขาหมักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองซื้อไปสักหนึ่งอันค่ะ เป็นรสชาติแบบเนื้อย่างญี่ปุ่นค่ะ
ハンバーグあるよ。
うん、ハンバーグあるよ、家に。下田さん作ったよ。
で、
違うよ。だって美味しいかどうかでしょ。じゃあこれにする。いや、これの方が美味しいよ。
ごほんしかない。
เจอแล้วค่ะ แบบที่เลโอชอบนะคะ คือแบบนี้ค่ะ เป็นสเต็กแบบแบบเนื้อบดๆค่ะ เดี๋ยวต้องซื้อน้ำจิ้มเนื้อย่างด้วยนะคะ คือมีให้เลือกหลายชนิดหลายยี่ห้ออะไรมากเลยค่ะ เอาเป็นขวดนี้ละกันค่ะ เขียนว่าน้ำจิ้มร้านเนื้อย่างค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้มีมัสมาโร่ไปให้เด็กๆนะคะ เด็กๆแบบอยากกินมัสมาโร่ค่ะ เอาอันนี้เลย เหมาะสำหรับเอาไปทำบาร์บีคิวมากวันนี้เราก็จะทำบาร์บีคิวกันอีกนะคะ ฐานลูก อันนี้เราก็จะเอาฐานเมื่อรอบที่แล้วมาใช้ต่อได้ค่ะ เดี๋ยวเรารอป๊าป่าเตรียมไฟก่อนนะคะ ก็ใช้เวลาอีกน่าจะเป็นชั่วโมงอะค่ะ กว่าจะร้อนกว่าจะอะไรทุกคนให้กำลังใจป๊าป่านะคะ <laughs> ทำให้แบบไฟติด ค่อยดึงเดี๋ยวมันขาดนะ
あ、
มันทำไมมันยากอะลูก
ほら、ここ。
อ๋อ
風飛ばさないように固定されてる。
に箇所ついてる、に箇所。
多分風で飛ばさないようにこれ固定されてるんだ。うん、
ลิคูทำอะไรอะลูก รอบนี้นะคะ มีอุปกรณ์มากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ มีโต๊ะเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็ที่วางอะไรไม่รู้ค่ะ นี่ครูกาลินาเอาเก้าอี้มาวางตรงนี้ไหมลูกเนี่ยมาวางใกล้ๆโต๊ะอะค่ะอายกมาค่ะลินะ ยกมาวางใกล้ๆโต๊ะตรงนี้ลูก โอเค มานั่งตรงนี้กันได้ โอเค
デカコア、デカコア。
ถือไปวางในถังอะลูกป่ะ
デカコーラは
เนกาโคล่ามันหมดแล้ว ใช่ครับ เอาใส่ไว้ในนั้นเลย
一本下ちゃんってる。
คือน้ำเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะคะ แต่ดูขนาดที่ป๊าป๊าซื้อมา ซื้อมาถังใหญ่มากค่ะ มีน้ำสามขวด ได้ค่ะ หนูยกมาตรงนี้เลยลูกมา ก็กินกันอยู่ห้าคนเนี่ยค่ะ แต่ว่าแบบที่เยอะค่ะ พร้อมต้อนรับเพื่อนๆค่ะ แต่ยังไม่มีใครมาได้นะคะ อันนี้ค่ะ ซื้อมัชมาโล่มาจะให้กินแบบปิ้งกินกันนะคะ แล้วดูค่ะ กินเล่นกันไปจนจะหมดห่อแล้วค่ะ นี่ค่ะเนื้อที่เราเตรียมไว้นะคะ
ママなんか硬いのめっちゃありそう。
ไม่มีหรอกหนูกินได้มันนุ่มหมดอะแหละ จริงๆหนูกินได้ ก็จะเน้นเนื้อหมดแหละค่ะวันนี้ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งไปก่อนลูกอ่ะเปิดก่อนเดี๋ยวแม่เอาน้ำแข็งใส่ก่อนนะ หนูจะตักให้เหรอคะ ได้ค่ะ มาม่าตักให้ดีกว่าอ่ะหนูเอานั้นลองไหม แล้วเมื่อไหร่มันจะเต็มล่ะคะลูก ตู้เย็นมันบอกให้เราเปิดประตูแล้วว่า
なんででもすの。
あ、来て。
みりん。あ、これ。
ใช่ค่ะนี่นะ เอาทาเนื้อได้ค่ะ ฮะก็ที่นะเขาอยากทา ก็ให้เขาทา
でも塗りたい。塗っていい？
แล้วหนูก็ทาเนื้อหนูอะลูก
だってないんだもん。
リクにもやらせて。
なんで、はい、レオか。
え、なんでリク無理なの？もうやった？
あ、これって塗るの？
น่าจะใช่มั้ง
じゃあリクど、これでいい。リナだ、次リナ。
ไม่รู้มาม่าก็ไม่รู้ป้าป๋าบอกว่าให้ทาน้ำมันก็ทาไปก่อน
で、また、レオ。で、リクはもうない。
だってこれ、ここの奥までやりてんだけど。
いい？
อืมออยเหรอ
あー、いいよ。あー、よ
เอ๊ะ
何が綺麗なの？
このカップ。
バーベキューとかつけて。
はい。
ん？
อืม แล้วเราใส่เกลือไปก่อนอย่างเดียวก็ได้มั้งลูก
うん、これも、完全にリク自分でやってよ。こっちって誰の？
ของเร็วกับลิกูกินด้วยกันได้
うん、こしょう。
อันนี้บราซิลเหมือนเป็นผง มันแบบว่ารสชาติมันอาจจะคล้ายๆผัดกะเพราหรือเปล่า
これ、開けてみよう。これ、完成。これいい？
โอเค เอาไปปิ้งได้เลยลูก
あともうちょっと塩いるかな。
รอก่อนนะลิคุเอาทีละคนให้เลโอเอาทำให้ก่อน
どこに置けばいい？
วางตรงไหนก็ได้ลูกวางเลย กลางๆไหมกลางๆ
これ見ていいよ。え、行く。
เอ๊ะที่คุณหนูต้องใส่หลายอันเหรอลูกหรือว่าเขาเขาปิ้งทีละอันหรือเปล่า สองอันก็พอไหมอะเราลองดูก่อนเพราะมาม่าก็ไม่รู้
ママ、リナ、二つだよ。
หนูดูตามรูปสิมาม่าในรูปมันเหมือนมีอันเดียวนะลูก นี่ก็มือใหม่มากไม่รู้เลย
にこでもあるよ。
เอาเหรองั้นโอเคสองอันก็ได้ครับ
リナ、二個。
ของนี่นะเสร็จเรียบร้อยน่ารัก แต่ว่าเรายังไม่กินตอนนี้นะ เราต้องกินเนื้อก่อน
これだよ。
อันนี้สเต็กนะคะ อันใหญ่ของป้าป่า
あ、あと一個からよ。
えー、待って、一個ずつ出る。え、食べない。あー、危ない。今これ。
ร้อนไหมร้อนไหมเลยกู
一個ずつ食べたい。一個ずつ。
ค่อยๆทำค่อยๆทำจะไม่ร้อนลูก ได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
何かそのこれ。
ああ、待って、これもう中溶けた。
มันต้องมีสีดำๆก่อนไหมถึงเอาไปกินนะลูก
だってこれ、火バーやって。ああ、中溶けてるよ。
ใช่เหรอลูก
ほら、もうなんか表面ここ硬くなったもん。
อ๋อ ก็กินได้มั้ง หนูลองลองชิมดูก่อนไหมอะ เป็นไงลูก ร้อนอะ แล้วเป็นยังไงอร่อยขึ้นหรืออะไร
うん。もうちょっと色が足りない。
มันจะแบบแล้วแต่ที่นะคะ อย่างที่ ที่ไฟแรงไฟอ่อนค่ะ
なんでもったいないの？
ไฟแรงก็จะแบบแอบไหม้
あ、それで。あ、終わった。
อ๋อนี่น่าจะตกเหรอเอาจานไปวางเดี๋ยวมาทำให้ค่ะ ไปค่ะหนูเอาจานไปวาง
マシュマロ食べた？
อืม มินนาทาเบตะยอ
あ、小皿。
นั่นไงที่มันเป็นถ้วยไงลูก
ママ、掃除していいの？
ค่ะ เดี๋ยวเอาซอสเซสสีมันได้เลยค่ะ
そうやだ。だって、
ได้เลยค่ะนี่นะวางเลย
ママ壊れてる。
ไม่ไม่ได้พังลูก วางได้ มันไหม้เฉยๆ
あとうち。
วางค่ะ
はい、そっち。
ได้ครับเรียกว่าเอาซอสเซจไปวางได้เลย
やだ。
โอ้โห ควันแสบตาเลยอะค่ะ ควันเข้าตาแล้วแสบตามาก อันนี้คือโฮโลโมนค่ะ น่าจะเป็นไส้ไส้อ่อนหรือเปล่า ออกแนววันนี้ออกแนวเนื้อย่างเกาหลี เนื้อย่างญี่ปุ่นค่ะ ที่ครูอยากนั่งโต๊ะนี้ค่ะ
いいな。
ない。あそこ雲がある。
แอบหนักมากเลยอะ
ここにやって、こっち、木のないところ。時間かけてやったら。
อืม ที่นั่งปะป่าเองค่ะ นั่งเฝ้าเตาค่ะ โอเคไหมลูก อร่อยไหม
うん
อร่อยไหม
あ、そうじゃ。
หนูใส่เยอะไปไหมอะลูก หืมพริกไทยอะ ใส่พริกไทยเยอะไปเปล่า กินได้เหรอ อันนี้คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนื้อย่างญี่ปุ่นนะคะ เราจะกินสไตล์เนื้อย่างนะคะ ไม่ต้องใส่หมงใส่ไม้อะไรแล้ว ย่างไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อความง่าย อันนี้ต้องแบบพลิกอย่างระวังนะคะ เพราะว่ามันบางแล้วมันจะแบบตกลงไปได้ เมื่อกี้แอบตกลงไปแล้วอันหนึ่ง
ん何？
ตกลงไปในนั้น
なんだなんだ
まあ。
ค่ะ
なんだ
うん。なんだ。
でも本当
นี่อันนี้เป็นน้ำจิ้ม มามาขอหน่อยลูกน้ำจิ้มเนื้อย่าง
なあ、これ甘口。
ใช่ ก็ไม่เผ็ดไง เอาแบบไม่เผ็ด
なんで甘口？
ねよ。これ、
น้ำจิ้มร้านเนื้อย่างค่ะ
でもなんで甘口なの？
キンチョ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 キン。
ก็มันจะได้ไม่เผ็ดไง
しょっぱいのがいい。
ねよ、これ切るよ。
しょっぱいのがいい。
やるよ。魔法かけるよ。
あ？
うん。
เนื้อย่างค่ะ ไม่น่าจะใช่บาร์บีคิวแล้ว เป็นสไตล์แบบเนื้อย่างญี่ปุ่น แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มเนื้อย่างญี่ปุ่นนะคะ
まあ、ティッシュちょうだい。まあ、どいてよ。
นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้ม อืม อืม อร่อย
ママ。
うんうん。あとにこだけ。うん。もうお腹いっぱい。うん。マシュマロいいよ。
何やってんの？もうでくれない？
ป้าป้าไปเอาแมวออกมาเฉยเลยค่ะ
んすごいな。
เจสซี่ไม่เคยออกมาข้างนอกค่ะ ตอนนี้แบบงงๆ ที่นี่ที่ไหน ถ้าปล่อยไปนี่กลัวหายมาก จับดีๆนะลูกเลยอ่ะ เดี๋ยวน้องหายนะลูก
それで私には先生や家族など応援してくれる人がたくさんいることに気づき、頑張れました。
パパの時間。
公文で学ぶ喜びを知り、今も勉強が楽しいです。大学では教育に新しいテクノロジーを取り入れて、勉強を楽しくする研究をしています。
見て、リグ。リグ。
เนี่ยลองปิ้งดูคือจริงๆไม่เคยปิ้งมาก่อน ก็ดูน่ากินอยู่นะคะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า ไม่รู้มันต้องปิ้งมากกว่านี้ไหม
ね。埼玉県のラジオネームみさきちゃんさんじゅうにさい会社員女子。
ป้าป้า ป้าป้า
私はバスケットが。じゃあね。パパって。あ、もうパパやり方わかった。待って。ちゃんと洗って。水、水全部抜いてね。水全部取って水。出た？
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน